สวัสดีค่ะ นีน่าทาโร่ไพ่ยิปซีตรีภพนะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายนะคะ ในหัวข้อเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ อยากจะบอกอะไรถึงชาวราศีพฤษภนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ก็สามารถจะเข้ามารับฟังคอนเทนต์ตัวนี้ได้นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่านีน่าทำนายแบบภาพองค์รวมนะคะ ไม่เจาะจงดวงของใคร เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตก็พอเนาะ วันนี้จะทำเป็นแบบ pick a card นะคะ ให้กับพวกคุณนะคะ มีไพ่แล้วก็หมดอยู่กันสองกองนะคะ มาดูกองที่หนึ่งกันนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ ใบนี้นะคะ หรือถ้าใครชอบหมายเลขก็เลือกเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ เป็นหมายเลขสามสิบห้านะคะ กองที่สองนะคะ โทนสีฟ้านะคะ เป็นหมายเลขหกนะคะ ใครชอบกองไหนนะคะ ก็สามารถเลือกกองนั้นกันได้เลยนะคะ เห็นชัดนะ ถ้าเลือกกันได้แล้วนะคะ เรามาดูคำตอบกองที่หนึ่งกันนะคะ ใบนี้นะคะ เลขสามสิบห้านะคะ บอกคุณว่าคุณอยู่ในช่วงของการเติบโต และก็การก้าวหน้านะคะ ความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณพยายาม คุณก็จะทำได้อย่างประสบความสำเร็จ หรือหาคนที่มีคุณภาพนะคะ มาช่วยเหลือคุณ แล้วก็จงใช้อำนาจที่คุณมีนะคะ อย่างสมดุลนะคะ เช่นเดียวกัน อารมณ์เหมือนแบบ คำ คำแนะนำบอกว่า เหมือนกับต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านสาขา ขึ้นไปบนท้องฟ้า แผ่กิ่งก้านขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป คุณอยู่ในช่วงของระยะการเติบโต แล้วก็การพัฒนาอย่างรวดเร็ว เวลา นี่คือเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลที่คุณได้ลงทุนเอาไว้ คุณจะได้รับผลผลิตมากมายอย่าง เรียกว่านะเป็นกอบเป็นกำนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าคุณอาจจะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าในการจัดการกับช่วงขาขึ้นของคุณ หรือเป็นผู้ช่วยที่เก่งกาจของคุณก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนก็ตามนะ คุณจะมีทีมที่แข็งแกร่งนะคะ มีทีมงานที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีความสามารถที่โดดเด่นในการทำงานมาช่วยคุณนั่นเองนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดดนั่นเองนะ อันนี้คือกองที่หนึ่งนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ขอสิบใบแรกของคุณนะคะ ว่าพลังงานเป็นยังไงนะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่แบบมีความสามารถมากๆนะ นี่คือราศีพฤษภกองที่หนึ่งนะคะ ขอใบที่หนึ่งนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ เอ่อ ไพ่ The Love นะคะ สองไม้เท้านะคะ ห้าเหรียญนะคะ สามเหรียญนะคะ สิบเหรียญ อืม สี่เหรียญนะคะ คุณจะแบบก้าวกระโดดจริงๆนะ แบบเขาเรียกได้ว่า เหมือนเศรษฐีอะตัวเล็กๆเศรษฐีตัวน้อยๆเศรษฐีนีอะไรประมาณนี้ The Sun เจ็ดดาบนะคะ แล้วก็ The Magician ลงท้ายสวยมาก เริ่มต้นก็ดีนะ ลงท้ายก็สวยเหมือนกันนะ พลังงานบอกว่าคุณจะเติบโตถูกไหม คุณจะก้าวหน้าใช่ไหม แล้วเหตุการณ์ปัจจุบันบอกว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่คุณน่ะจะได้ทบทวนอะไรบางอย่าง หรือในเรื่องของคำว่าเงิน เป็นเรื่องเงินนะ สิ่งแรกเลยคือเรื่องเงิน เหตุการณ์ตอนนี้คุณคิดเรื่องเงิน แล้วก็เป็นเรื่องของการลงทุน เรื่องของการต่อยอดการพัฒนาบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของการทบทวนไตร่ตรองให้รอบคอบว่าควรเอาลงทุนกองไหนดี กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม คุณควรจะลงทุนกองไหนดี แล้วมันจะทำให้คุณได้ผลผลิตนั้นๆด้วยนะคะ เหตุการณ์รอบๆตัวของคุณในตอนนี้มีแต่คนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ มีแต่คนคอย support คุณ คุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีมาคอยช่วยคุณ ซึ่งนี่น่ามองว่าน่าจะเป็นเพศตรงข้าม เป็นเพศตรงข้ามของคุณมาคอยช่วย support คุณ คุณจะดึงดูดเพศตรงข้าม หรืออาจจะหมายถึงว่ามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม คนคนนั้นจะมาช่วยคุณให้คุณแบบประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็คนคนนั้นนะคะ ถ้าให้เจาะจงนี่น่ามองว่าเป็นผู้ชาย น่าจะเป็นคนที่มีอายุประมาณ สี่สิบห้า ไม่เกิน ห้าสิบ ปี คนนี้จะมาช่วยคุณ support คุณนะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจในตอนนี้ที่คุณอยากจะทำมากๆ เป็นโครงการระยะยาว เป็นโครงการที่คุณวางแผนเอาไว้ว่าจะต้องเติบโตแล้วก็ก้าวหน้า ก้าวแบบกระโดดด้วยนะคะ หรือสิ่งที่คุณอยากจะทำมันจะน่าจะเป็นอารมณ์เกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ไหม ใครที่แบบเป็นระบบข้าราชการอาจจะวางแผนการทำธุรกิจออนไลน์ในตอนนี้นะคะ หรือว่าใครที่เป็นธุรกิจอยู่แล้ว เป็นนักธุรกิจอยู่แล้วเนาะ ก็อาจจะมีการวางแผนขยับขยายโครงการของคุณในระยะยาวก็ได้เช่นกัน ขายออนไลน์ โลกโซเชียลอะไรพวกนี้ค่ะ หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน อดีตที่ผ่านมาคุณบอกตัวเองว่า เราน่ะเคยพลาดมาก่อน คำว่าการเก็บเงิน การออมเงิน หรือการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยหรือแบบสุรุ่ยสุร่าย หรือบางทีบางคนจะบอกว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของการเงินเลย หาเงินเก่งมาก แต่เงินนี่ออกเยอะมาก แล้วเงินก็ออกไปแบบทีละเยอะๆ บางทีอาจจะทำให้แบบถึงขั้นเงินติดลบ เงินในบัญชีไม่เพียงพอ อันนี้คือที่ผ่านมาของคุณนะ คุณได้ประสบการณ์นี้แล้ว มันเลยทำให้คุณแบบ มีการระมัดระวังตัวเองมากขึ้น มีการวางแผนการใช้เงินใช้เงินแบบมากขึ้นกว่าเดิม กว่าจะใช้จ่ายอะไรแต่ละอย่าง คุณจะแบบ คุณจะตรองแล้วอะคุณจะรอบคอบ คุณจะแบบมีแบบแผนการเป็น list ออกมาเลยว่าต้องจ่ายค่าตัวนี้นะ อันนี้มาจ่ายค่านี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีบริวารคอยช่วยเหลือคุณ คอยเป็นเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่านะ ถ้าคุณมีทีมงาน คุณจะได้ทีมงานที่เก่ง คนนี้จะเป็นคนที่แบบมีฝีมือมาก เป็น professional เลยแหละนะคะ เป็นคนที่แบบมี active นะคะ active แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เอ่อเขาเรียกว่านะ เจรจาเก่งต่อรองเก่ง คุณจะได้ทีมงานดี น่าจะเป็นผู้หญิงที่อายุประมาณ ยี่สิบห้า แต่ไม่เกิน สามสิบห้า ปีมา support คุณ เขาจะเป็นเหมือน ครีเอทีฟให้กับคุณ คุณจะได้คนที่มีฝีมือมาช่วยนะคะ คุณจะได้ลูกค้าเยอะนะคะ ได้ลูกค้าที่แบบสั่งซื้อสินค้า ออเดอร์ pre-order ของคุณอะเยอะมาก คือน่ารู้สึกว่าเป็นเป็นขาขึ้นของคุณมากๆ แม้กระทั่งอนาคตของคุณนะคะ ขึ้นมา สิบ เหรียญ คือน่าอิจฉามากเลยนะ ถ้าขึ้น สิบ เหรียญเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะได้เป็นเศรษฐีในธุรกิจที่คุณจะทำในตอนนี้นะคะ หรือสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำ สิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้นะคะ เงินอะมันมาแบบ นีน่ามองนีน่ามองว่ามันน่าจะทะลุเป้า ได้เกิน ได้เกินคาด ได้เกินคาดอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณกำลังสงสัยหรือสิ่งที่คุณพยายามที่จะแก้ไขนะคะ คุณจะมีทางออก มีลู่ทาง คุณจะหาช่องทางนะคะ หาช่องทางจน หาช่องทางจนได้นะคะ หลายๆอย่างที่มันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนทางตันอะมันเป็นเหมือนทางตัน แต่คุณจะเจอทางออกที่ดีนะคะ เขาเรียกว่าเจอแสงปลายอุโมงค์อืมนะคะ คุณจะมีทางแก้ไขได้กับเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนรอบข้างคอยช่วยเหลือคุณนะคะ อย่างที่บอกคุณจะมีทีมงานดี คนรอบข้างจะคอยช่วยเหลือคุณ คุณจะได้ลูกค้าดี คุณจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนคุณ คุณจะมีชื่อเสียง มีโด่ง มีความโด่งดัง มีชื่อเสียงใน ในงานนั้นๆ ในงานนั้นๆ ศิลปะนั้นๆที่คุณทำอยู่ ในงานที่คุณทำอยู่นะคะ คุณจะเป็นที่ยอมรับของคนในสังคม หรือเป็นที่ยอมรับในวงการเดียวกันของคุณนะคะ ความคิดในใจของคุณ สิ่งแรกก็คือให้ระวังเรื่องของคำว่าการโกง ห้ามโกงคนอื่น หรือถ้าคุณบอกว่าฉันไม่เคยโกงคนอื่นนะ แต่มันชอบมีคนโกงคน แต่มี มีคนที่ชอบแบบโกงคุณหักหลังคุณนะคะ ก็อันนี้อยากให้คุณระวัง แต่ถ้าคุณเองเป็นคนคิดแบบอีกมุมหนึ่ง ก็คือเหมือนแบบอยากได้จนเกินไป แล้วก็เอาเปรียบคนอื่น อันนี้จะเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นน่ะ เขาขึ้นมาเตือนว่าให้ระวังในเรื่องของการหักหลังหรือการถูกทรยศนะคะ ในตอนนี้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากๆ เป็นไพ่ The Magician แล้วก็อัศวินถือเหรียญนะคะ The Magician เนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าทุกอย่างพรสวรรค์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานการเงินสุขภาพหรือความรักของคุณจะมาพร้อมๆกัน แล้วก็เหมือนฟ้าเปิดดวงเปิดให้กับคุณนะคะทำให้คุณ เรียกได้ว่าแบบมีความสุขกับการใช้ชีวิตในครั้งนี้มากๆนะคะ สิ่งที่คุณทุ่มเทมันไม่สูญเปล่าไปเลยนะคะ เรามาดูกันหน่อยนะว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ ทุกครั้งที่คุณทำบุญให้กับเขานะคะ เขามารับบุญกุศลจากคุณทุกครั้งไม่เคยขาดนะคะ เขาอยากให้คุณทำอะไรให้ สิ่งแรกนะคะ เป็นการทำบุญก่อนนะ พูดถึงเรื่องของการทำบุญ ทำบุญอะไรให้กับเขาที่เขาขอนะคะ คือการทำบุญบริจาคโลงศพให้กับวิญญาณและญาติ จำนวนเงิน ยี่สิบ บาท สองร้อย บาท สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือ หนังสือตำรานะคะ หนังสือเรียนนะคะ ตำราเรียนนะคะ บริจาคนะคะ บริจาคทุนการศึกษานะคะ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเด็ก เด็กทารกนะคะ เด็กแรกเกิด หรือว่าคุณแม่ คุณแม่ลูกอ่อน หรือคนตั้งครรภ์ นะคะ หรือคนตั้งครรภ์อยู่ ทำบุญเกี่ยวกับเสื้อผ้าอาภรณ์ของเด็กนะคะ หรือเกี่ยวกับ เกี่ยวกับน้ำข้าวสารนะคะ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ รถแอมบูเลนซ์อะไรพวกนี้ค่ะ ที่สามารถบริจาคได้ทำได้เลย ทุกอย่างที่เขาขอมาให้คุณทยอยทำทยอยทำแล้วมันจะดีขึ้น ดีขึ้นอ่ะมันเป็นไพ่ The Magician สิ่งที่คุณจะได้รับ นะคะ เรียกได้ว่าคุณจะสมปรารถนามากๆในเดือนนี้นะคะ เขาก็ดูเหมือนจะแบบ เออเหมือนเขาทุกข์ทรมานนะ นี่รู้สึกว่าเขารับ เหมือนเขารับผลชะตากรรมของเขาค่อนข้างทุกข์ทรมานมากๆเนี่ยนะคะ อืม คือน่าเห็นเป็นเป็นคนนะ ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณเป็นคนไม่ใช่ไม่ใช่วิญญาณหรือสัมภเวสี แต่เป็นมนุษย์ด้วยกันนี่แหละ แต่ว่าเขา เขาดูเหมือนจะเป็นคนที่แบบมีความทุกข์ทรมานมากๆ คือเห็นเป็นผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี คนนี้น่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ในตอนนี้ช่วงเวลานี้คุณอาจจะได้เจอ เขาเรียกว่านะ ได้เจอเขาแล้วด้วย นะคะ ได้เจอกับเขาแล้วด้วย เขาอาจจะเป็นลูกค้าคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นลูกน้องบริวารของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้ เป็น เป็นญาติเป็นบริวารของคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้ คนนี้ ซึ่งเขาอ่ะค่อนข้าง เหมือนทุกข์ทรมาน กับกับสิ่งที่เขาทำ แต่พอคุณส่งบุญให้กับเขา อุทิศบุญให้กับเขา อโหสิกรรมให้กับเขา เขาได้รับ ทำบุญให้กับเขาประมาณนั้น แล้วเขาจะเขาจะดีขึ้นมากๆ ดีขึ้นก็คือไม่ขัดขวางคุณนั่นเองนะคะ ไม่ขัดขวางคุณนั่นเอง อืม นะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม อุปสรรคที่คุณเผชิญอยู่ คุณจะสามารถผ่านไปได้ นะคะ ผ่านไปได้นะคะ ถ้าคุณทำบุญประมาณนี้ให้กับเขานะคะ โอเค นะคะ เราไปดูกันต่อนะคะ ในกองที่สองนะคะ กองที่สองนะคะ จะเป็นเลขหกนะคะ พลังงานใบนี้นะคะ บอกคุณว่าจงค้นหาของสาเหตุของความทุกข์ดูนะคะ ว่ามันเกิดจากอะไร เกิดจากร่างกายเราไหมที่ไม่พร้อม หรือว่าเกิดจากสภาพจิตใจของคุณเอง คุณจะได้รับการปกป้อง ได้รับการคุ้มครองจากเหล่าเทวดาของคุณ แล้วก็รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรของคุณด้วยเช่นกัน ถ้าคุณปฏิบัติดีทำดี คุณก็จะได้รับการคุ้มครองจากพวกเขา เหมือนกับคำที่เขาพูดกันว่า คนดีผีคุ้มอ่านะคะ จงใช้เวลาไปผ่อนคลายนะคะ หายารักษาโรคที่คุณเป็นอยู่ เช่น ถ้าคุณป่วยทางด้านสภาพร่างกายก็คือหาคุณหมอถูกไหม แต่ถ้าคุณป่วยทางจิตใจนะคะ ก็ลองใช้จิตวิญญาณในการรักษาดูนะคะ อืม อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ขอสิบใบแรกของคุณนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ใบแรกก็สวยเลยเนาะ คิงถือเหรียญนะคะ โห ใบที่สอง สิบเหรียญมาแล้ว อือหือ ใบที่สาม The World ทำไมอลังการอย่างนี้ อุ้ย สวยมากเลย กองสองเนี่ย เก้าถ้วย หืม อ่ะ สิบดาบ ที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยมีคนช่วยคุณ บริวารไม่ค่อยช่วยเหลือคุณ หรือบางทีเจอบริวารแย่เนาะ เออ นะคะ เหมือนแบบ เหมือนคุณสู้ด้วยตัวเองอะ อืม นะคะ เป็นไพ่เดสนะคะ The Tower นะคะ หมั่นสร้างบุญกุศลเอาไว้เยอะๆนะ เพราะตอนนี้คุณอาจจะแบบเหมือนกินบุญเก่าอะ กินบุญเก่า แต่ว่าถ้าเราไม่สร้างบุญเอาไว้ มันก็ทำให้บุญเก่าหมดไป แล้วบุญใหม่ก็ ไม่ได้เอื้ออำนวยคุณ ถ้าคุณไม่สร้างบุญใหม่นะคะ สร้างบุญใหม่เอาไว้เยอะๆนะ เดี๋ยวนะ สี่ไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้า แล้วก็ The Empress นะคะ เออ พลังงานบอกว่าตอนนี้คุณมีความสุขมาก อยู่บนกองเงินกองทองของคุณนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณหมดบุญไปแล้วถ้าคุณไม่สร้างบุญใหม่นะคะ มันก็จะล่อยหลอลง ทำให้คุณมีความทุกข์ได้ เหมือนที่บอกอะ มองหาสาเหตุของปัญหาความทุกข์ดู ดูว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ คุณจะได้รับการปกป้อง จงหาเวลาไปพักผ่อนนะคะ ผ่อนคลาย ไม่ต้องรีบหรือไม่ต้องกังวลใจทั้งสิ้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันผิดปกติเกี่ยวกับร่างกายคุณจิตใจของคุณนะคะ ให้ลองหาสาเหตุของปัญหาดูนะคะ อย่าเพิกเฉย อย่าเพิกเฉยกับอาการที่คุณเป็นนะคะ อ่า แล้วก็อย่าเครียดจนวิตกกังวลจนเกินไป เพราะตอนนี้มันขึ้นมาว่าวิตกมาก กังวลมากนะคะ เป็น The Tower แล้วก็ไพ่เดสขึ้นตก ตกคำว่าวิตกกังวลอะนะคะ วิตกกังวล กุ้มใจ เพราะว่าการเจอสถานการณ์ที่มันแย่ๆ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณแบบ คุณดีมาทุกอย่าง แต่อยู่ๆมาเหมือนแบบ อยู่ๆมาช่วงจังหวะหนึ่งมันแบบ มันแบบฮวบลงเลยอะ อืม นะคะ เหตุการณ์ปัจจุบันตอนนี้ เอาตอนนี้ก่อน คือดีมาก มีความสุข มีความสุขนะ นีน่ารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่มีสติปัญญา เป็นคนที่มีการวางแผนเรื่องของการใช้เงิน การทำมาหากินของคุณก็เก่งมาก โดดเด่นมาก แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่านะ ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง อืม นะคะ ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง แล้วก็เป็นคนที่ชอบการลงทุน ทุกครั้งที่คุณลงทุนด้วยเงินน่ะ คุณจะประสบความสำเร็จทุกๆครั้ง ไม่เคยพลาด ในเรื่องของการวางแผนการลงทุนของคุณเลยนะคะ สิ่งที่คุณเจอในรอบๆตัวตอนนี้ คุณมีความสุขกับครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้อง บุตรหลานบริวารของคุณ หรือเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของคุณ บ้านที่คุณพักนะคะ เสื้อผ้าที่คุณสวมใส่คุณมีความสุข แล้วก็เต็มไปด้วยคำว่าทรัพยากรของคุณที่คุณที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ มันมันอุดมสมบูรณ์มากๆ สิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณหวังเอาไว้อยากจะทำในตอนนี้ บางคนบอกว่าตอนนี้ฉันอยากไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัว ไปต่างจังหวัดกับครอบครัว อยากไปแบบต่างประเทศนี่คือเหมือนแบบไปทำงาน ไปเรียน หรืออาจจะไปเที่ยว หรืออาจจะแบบไปอยู่แบบถาวรก็ได้ เหมือนมีความคิดเกี่ยวเรื่องของต่างประเทศ แล้วก็มีความคิดว่าอยากดูแลคนในครอบครัว ให้สมบูรณ์แบบมากที่สุด เช่น อยากดูแลคุณแม่ อยากดูแลคุณพ่อประมาณนั้นนะคะ เอ่อ แล้วก็อยากดูแลบริวารของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เพราะอดีตที่ผ่านมาของคุณน่ะ มันเต็มไปด้วยคำว่าความอุดมสมบูรณ์ อิ่มหนำสำราญ อยากกินอะไรคือได้กิน อยากซื้ออะไรคือได้ซื้อ อยากไปที่ไหนก็ได้ไป อยากเที่ยวก็ได้เที่ยว คือที่ผ่านมาคุณมีความสุขสามารถเปย์คนอื่นได้นะคะ แต่คนรอบข้างของคุณบริวารของคุณ นี่น่ารู้สึกว่าไม่มีคนที่แบบ support คุณได้ เหมือนคุณแบบทุกอย่างคุณทำด้วยตัวเอง อืม เหมือนทุกอย่างที่คุณทำได้ด้วยตัวเองหมดเลยนะคะ เดี๋ยวนะ มีคนเอาปัญหามาให้ไหม บริวาร บริวารของคุณเหมือนจะมีคนคนหนึ่งเอาปัญหามาให้นะ เป็นผู้หญิงที่อายุประมาณ ยี่สิบ แต่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี คนเนี้ยจะชอบเอาปัญหาเรื่องของทางการเงินมาให้กับคุณตลอดเวลา เช่น เอาเงินไปลงทุนหน่อยพี่ หนูอยากได้เงินลงทุนแบบนี้แบบนี้ เออ support หน่อยอะไรเงี้ย เรื่องเงินลงทุน แล้วคุณก็เหมือนจะให้ แต่พอเวลาที่คุณอยากได้ความช่วยเหลือจากคนเหล่านั้น บางทีเขาก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ เหมือนแต่คุณ แต่คุณจะเป็นคนที่แบบคอยช่วย support เขาตลอดเวลา มันจะเป็นเหตุการณ์ประมาณนั้น แล้วก็ในอนาคตของคุณนะ สิ่งที่คุณต้องระวัง มีเรื่องหนึ่งที่คุณต้องระวัง คือคำพูดของคนในครอบครัว คู่แข่งคู่สัญญา โดยเฉพาะคู่แข่งนะคะ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับมือที่สาม บุคคลที่สาม หรือเกี่ยวเรื่องของความรักรักใคร่ๆนะคะ ซึ่งบางทีบางคนประมาท ประมาทเรื่องของการใช้ชีวิตเกี่ยวกับคู่ครอง เอ่อ สมมติว่าถ้าคุณมี แฟนมีสามีมีภรรยาแต่ถ้าเราแบบเผลอไปนอกใจ นั่นหมายความว่าจุดจบหรือหายนะมันจะมาเยือนคือเขาเขาเตือนขึ้นมาว่าแบบเกี่ยวกับเรื่องของมือที่สามพวกนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวเรื่องของคำพูดคำพูดของคนในครอบครัว ที่มาทิ่มแทงใจคุณ แล้วก็เกี่ยวเรื่องของคู่แข่งนะคะอันนี้อยากให้คุณระวังทำยังไง ต้องมีสติปัญญาพอสมควรใจเย็นมากๆแล้วก็รักษาศีลห้าให้ครบจะทำให้คุณอยู่รอดปลอดภัยนะคะปัญหาที่คุณเจอตอนนี้นี่น่ามองว่า มันเป็นปัญหาที่ คุณอยากจะแก้ไขนะอยากจะหาทางออก อืม มันชอบจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ปัญหาเฉพาะหน้าเกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วคุณต้องแก้ตลอดเวลามีแต่คนเอาปัญหามาให้แบบมันเอือมละอาจริงๆเจอคนดื้อกับคุณอะไรประมาณนี้ทำได้เยอะคือความนิ่งแล้วคุณจะมีทางออกนิ่งจะมีทางออกอย่างเดียวนะคะคนรอบข้างในเวลานี้คุณจะได้เจอคนรอบข้างคอยช่วยคุณเป็นคนในครอบครัวนะ เป็นคนในครอบครัว เดี๋ยวนะคะเป็นคนในครอบครัวนี่น่าจะเห็นเป็น คุณย่า คุณย่าของคุณบางคนอาจจะบอกว่าเอาคุณย่าไม่อยู่แล้วแล้วจะเป็นใครช่วยจะเป็นผู้ชายนะคะเป็นผู้ชายอีกคนนึงมาช่วยคุณแต่ผู้ชายคนนี้ดูเหมือนจะเป็น เอ่อเป็นผู้ชายประเภทสองนะ ชายประเภทสองก็คือ แอล จี บี ที เนาะเออ ประมาณนี้คนนี้จะมาช่วยคุณ อืมน่าเจาะจงให้ประมาณนี้แต่ถ้าบางคนจะบอกว่ายังไม่เห็นใครเลยที่พูดมา แต่มันจะมีแน่นอน แต่จะเป็นใครแค่นั้นเองแต่เนี่ยเจาะจงไปให้แล้วว่าเป็นเป็นคนนั้นนะคะแต่จะมีคนมาช่วยคุณอย่างแน่นอนนะคะเป็นคนในครอบครัวนะคะ เอ่อแล้วก็ ความคิดในใจของคุณตอนนี้คุณดูวุ่นวายมากสับสนมากว้าวุ่นมากแล้วก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะได้มาแบบไหนมันจะเกิดขึ้นจริงๆหรอหรือแบบมันจะมีทางออกจริงๆใช่ไหมถ้าจะแก้ปัญหาได้จริงๆใช่ไหมตอนนี้คือสับสนตัวเองมากมันแบบอีลุงตุงนังคือความคิดคุณมันมันตีกันแบบล้วนมากเลยตอนเนี้ยอืมตอนนี้มันล้วนมากแล้วแบบ คุณต้องมีสติอ่ะคุณต้องคุณต้องนิ่งเพราะตอนนี้ความทุกข์ของคุณมันเกิดจากคำว่าร่างกายคุณจิตใจของคุณที่มันไม่พร้อมนะคะคุณต้องนิ่งแล้วก็หนักแน่น ตั้งใจทำงานอย่างเดียวไม่ต้องโฟกัสอะไรตั้งใจทำงานอย่างเดียวแล้วมันจะดีเองนะคะเงินจะดีเองนะคะแล้วก็ สรุปเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้น คิงถือเหรียญแล้วก็ไพ่ The Empress อุดมสมบูรณ์มากๆบอกเลยว่าอุดมสมบูรณ์มากสิ่งที่คุณเคยได้มันจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเงินทองโชคลาภอำนาจวาสนาบารมีของคุณนะคะหรือว่าเสื้อผ้าที่คุณสวมใส่ คุณจะดูสวยดูหล่อขึ้นนะคะที่อยู่ที่กินของคุณจะแบบมีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วก็มีข้าวกินแน่นอนมีข้าวกินแน่นอนมีที่อยู่ที่นอนดีอย่างแน่นอนนะคะอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องพูดอะไรเยอะสมบูรณ์อย่างแน่ๆนะคะ แค่ทำบุญให้กับเขาให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆทุกครั้งที่คุณทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ คือน่ามองว่าบางท่านน่ะไม่ได้ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ขาดหายไปช่วงหนึ่ง ขาดหายไปช่วงหนึ่งนะ ซึ่งเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ จะเป็นคนนะ ไม่ใช่ผีไม่ใช่วิญญาณ แต่เป็นคน เห็นเป็นผู้ชาย อายุประมาณสักห้าสิบปีขึ้นไปนะคะ อืม น่าจะเป็นเพื่อนคุณนะคะ เป็น น่าจะเป็นเพื่อนคุณหรือคนในชีวิตของคุณ นะคะ เอ่อ คุณได้เจอกับเขาแล้ว คนนี้เป็นคนเก่ง คนนี้แหละจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณในตอนนี้ อืม นะคะ แล้วก็ เวลาทำบุญน่ะ ให้นึกถึงเขาด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ รักษาศีลห้า รักษาศีลแปด ไปปฏิบัติธรรมนะคะ อุทิศบุญแผ่บุญกุศลให้ แล้วก็กรวดน้ำให้กับเขา แล้วก็ส่งจิตถึงคนคนนี้นะคะ แล้วเขาจะได้รับเอง เพราะน่ารู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยได้รับ เขาบอกแบบนั้น จิตของเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยได้รับบุญกุศลจากคุณเลย นะคะ คุณ คือน่ารู้สึกว่าพฤษภบางท่าน มีความคิดอยากทำบุญ แต่บางทีสถานการณ์มันไม่ได้เอื้ออำนวย ให้คุณได้แบบ เออ ได้ไปทำบุญที่ตรงนี้ตรงนี้ หรือบางทีคุณได้ทำบุญแค่ตามโอกาสตามวาระเท่านั้นเอง อืม นะคะ เขาอยากให้คุณทำอะไรให้ ทำบุญเกี่ยวกับ สิ่งแรกก็คือ เอ่อ เป็นเงินบริจาค นะคะ ให้กับ สมมติว่าไปทำบุญที่วัด สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยสิบ บาท หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท นี่คือได้หมดเลยนะคะ เลขที่ลงท้ายด้วยเลขสิบนะคะ แล้วก็บอกว่าขอให้เงินนี้นะคะ เป็นปัจจัยส่งถึงเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เอ่อ จ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์นะคะ เช่นเข็มฉีดยาประมาณนี้นะคะ อืม หรือทำบุญเกี่ยวกับ เดี๋ยวนะคะ เกี่ยวกับสัตว์สี่เท้านะคะ เช่น ไถ่ชีวิตโคกระบือ น้องหมา น้องแมวแบบนี้ค่ะ ได้หมดเลย อย่าลืมรักษาศีลห้าศีลแปดด้วยนะคะ ว่าจะเป็นผลบุญให้กับคุณนะคะ อืม เขาขอ ขอบุญประมาณนี้ ทำให้คุณน่ะ เจริญเติบโตก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะ อโหสิกรรมให้ไหม อืม ใช่ เขารอการอโหสิกรรมจากคุณนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณลืมหรือลืมยกบุญให้กับเขารีบทำเลยนะคะ หรือใครที่บอกว่าปกติทำอยู่แล้ว อันนี้ยิ่งเป็นการดี เขาก็ยิ่งแบบได้รับบุญกุศลจากคุณมากขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะคะ อ่ะ โอเค จบลงไปแล้วนะคะ ที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะ จะเป็นเกราะป้องกันให้คุณได้ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย